สวัสดีค่ะ ครัวคุณหยกวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดเส้นเล็กหรือผัดหมี่นะคะ โดยทั่วไปจะเรียกผัดหมี่นะคะ เรียกง่ายดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาผัดเส้นเล็กอร่อยๆทานกันค่ะ สูตรและวิธีไปดูกันเลยค่ะ ว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ค่ะเริ่มต้นก็จะมีค่ะเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็กหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ไข่ไก่3ฟองค่ะหยกใช้ไข่ไก่3ฟองมีน้ำตาลนะคะ มีกระเทียมนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะ ผงปรุงรสค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็จะมี น้ำเปล่าด้วยนะคะ น้ำเปล่าเอาไว้ทำน้ำซอสนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำด้วยนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้เอาลงมาวางให้เพื่อนๆดูค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็เอาน้ำมันลงกระทะนะคะ ตั้งน้ำมันให้เดือดนิดนึงค่ะ เอากระเทียมลงไปเจียวไปผัดให้หอมนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมนิดนึงค่ะ กระเทียมแตกตัวแล้วความหอมแตกตัวแล้วเติมไข่ลงไปค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะคะ ใส่ไข่ลงไปค่ะ ยีไข่สักหน่อยนะคะ แค่พอไข่แตกนะคะ ไม่ต้องให้เขาแตกมากนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้ไข่ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราก็ตักไข่ขึ้นมาพักไว้ก่อนนะคะ น้ำมันในกระทะที่เหลือเราก็นำพริกป่นลงไปผัดนะคะ ผัดให้หอมฉุนเลยค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็ไม่ต้องทำนะคะ ผัดธรรมดาไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยเติมพริกป่นทีหลังนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะ เติมน้ำเปล่าให้พอดีกับเส้นที่เราจะเตรียมผัดนะคะ อันนี้เส้นที่หยกใช้ก็จะประมาณ1กำมือนะคะ ก็น้ำเปล่าก็ประมาณสัก 200-300 มิลลิลิตรนี่แหละค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ปรุงรสชาติให้อร่อยนะคะ จะเน้นหวานหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไป ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวค่ะ นี่ค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ จะขาดไปไม่ได้ค่ะ คือซีอิ๊วดำนะคะ ที่จะช่วยชูโรง ชูรสชาติให้กับผัดหมี่ของเราให้หอม แล้วก็สีสวยน่ารับประทานนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปรุงน้ำให้อร่อยนะคะ ปรุงน้ำซอสน้ำผัดให้อร่อยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวชิมรสชาติดูตามที่เราชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็จะนำเส้นเล็กลงไปนะคะทุกคน นี่ค่ะ หยกจะใช้เส้นเล็กประมาณ1กำมือนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปในน้ำซอสค่ะ วิธีนี้จะง่ายนะคะ ทำให้เส้นนุ่มค่ะทุกคน มาดูกันค่ะว่าทำไมหยกถึงใส่น้ำเยอะนะคะ ทำน้ำซอสเยอะนะคะ เราก็ทำวิธีนี้ค่ะ เส้นเล็กนี่ค่ะ เขาจะดูดน้ำอมน้ำนะคะเราก็จะผัดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ คนๆเข้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วน้ำซอสก็จะเข้าไป ในเส้นนะคะ มันจะทำให้เส้นเรานุ่มนะคะ นุ่มนิ่มน่ารับประทานนะคะ วิธีนี้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องเอาเสียเวลาเอาเส้นเล็กไปแช่น้ำนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เราก็ผัดไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ยใช้ไฟอ่อนๆผัดไปเรื่อยๆค่ะ ก็ไม่ได้ถึงกับใช้เวลานานนะคะ ทุกคน ก็ไม่ได้ยากเท่าที่เกินความสามารถเราเท่าไหร่นะคะ นี่ผัดง่ายๆค่ะ สัก10นาทีเราก็ได้ผัดเส้นเล็กหอมๆนุ่มๆแล้วนะคะ นี่ค่ะ เขาจะคลุกเคล้าเข้าไปกับน้ำซอสเองนะคะ เส้นเล็กเขาจะดูดน้ำซอสเข้าไปเรื่อยๆค่ะ จนเขาอิ่มตัวนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นนุ่มๆนิ่มๆ แล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะคะ ที่สำคัญไม่ไหม้แล้วก็ไม่ติดกระทะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พอเขาเซ็ตตัวดีแล้ว เราก็เอาไข่ไก่ที่เราผัดไว้ตอนแรกนะคะ เอาไปคลุกเคล้าให้เบามือนะคะ กับเส้นเล็กของเราค่ะ นี่ไงคะ น้ำซอสที่เราว่ามันเยอะนะ ที่จริงมันไม่เยอะนะคะ ก็พอดีกับเส้นค่ะ จะทำให้เส้นนุ่มนะคะ เส้นจะนุ่มอิ่มตัวพอดีเลยค่ะเพื่อนๆคะ นี่แหละค่ะ วิธีง่ายๆนะคะ นี่เห็นไหมล่ะ น่ากินไหมคะ เราได้เส้นนุ่มและที่สำคัญไม่ติดแล้วก็ไม่ไหม้กระทะด้วยนะคะเพื่อนๆคะ ลองไปทำกันดูนะคะ สูตรนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ นี่โรยหอมสักหน่อยแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ สูตรง่ายๆค่ะ ลองไปทำดูค่ะ ถ้าบ้านไหนมีเด็กก็ให้แยกพริกนะคะ เราก็ผัดธรรมดาทั่วไปก่อนค่ะ ไม่ต้องใส่พริกนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้เส้นเล็กที่เหนียวนุ่มนะคะ น่ารับประทานเป็นผัดหมี่ที่แบบ อร่อยจริงๆค่ะ สูตรนี้ค่ะ หยกทำกินประจำเลยนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อสัตว์ก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ อันนี้หยกก็อยากวันนี้อยากใส่แค่ไข่กับแค่เส้นนะคะ คืออยากจะกินแบบเน้นๆเส้นนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สูตรนี้ก็ไปทำทานกันได้นะคะ ทำง่ายๆเลยค่ะ